นี่ครับ ตัวนี้ เห็นไหม ตัวนี้ ขนาดเอาออกรับแสง เร็วเนาะยัง ยังมีต้นยืดอยู่นี่นะครับ ยังมี ต้นยังยืดอยู่เลยนะครับ แต่ก็โอเค ภาพรวม ยังได้อยู่นะครับ นี่แหละครับถ้าเราเอารับออกเอารับแสงช้าก็จะมีอารมณ์เนี่ย ประมาณนี้เนาะ ดู ดูประมาณที่ปลายนิ้วนี่เนาะ มันก็จะยืดหน่อย แต่โอเค นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ตัวนี้โอเค ฟองน้ำนี่โอเคอยู่นะครับ เนี่ยออกทันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สวย ประมาณนี้ <coughs> ก็จะขึ้นพร้อมกันบ้างไม่พร้อมกันบ้างแต่ก็ได้อยู่